สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกับช่องบ่าวยงค์คือเก่าครับ มื้อนี้มาโซนอำเภอทุ่งศรีอุดมนะครับ มาส่งรถแทรกเตอร์รุ่น L40
คันนี้ตกหลายปานใดค่าไถ
ตัวนี้มาทุ่งนาเพิ่นเลยครับ บรรยากาศ
ห่างแสนแสนหนึ่ง แม่มันแห้งกว่าเนาะ
ตัวนี้เป็นรุ่น L40 นะครับ อุปกรณ์ครบ มื้อนี้มาโซนอำเภอทุ่งศรีอุดม
ไถหน้าแก้วหนึ่งตัก
อุปกรณ์ 3ชิ้น พร้อมใช้งานคือเก่าครับ มีทุกรุ่นครับ ผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ส่งทุกที่ ส่งฟรีทั่วประเทศ
แม่นมันก็พอดีอยู่ครับเจ้าพูดถึงเฮา
อยู่ไร่อยู่นาอยู่สวน
จ้าง ค่ายอะไรนะ
ไปได้เบิดครับ
ของนะ เฮ็ดหน้าเนี่ยเฮ็ดข้าวโพดเนี่ย
ตัวนี้ลูกค้าเพิ่นกำลังจึกปลาเพิ่นว่า
น้อย
บ้านหนึ่งแล้วมาไป
มากินก้อยปลาเพิ่นว่า
เรา 40 รับแบบเอาไปรับจ้างพร้อมแล้ว
บ้านเดียวเราคุ้มเลย
ผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามนำ
ตึกละสองด่าน
40มันเมาแห้งครับเอา30ดีกรีก็พอ
สวัสดีครับ